This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 สวัสดีทำไมหลายทีวะ เออ มา โอเค กลับมาละ ผมไม่ได้หายไปไหนนะ ผมแค่ไม่รู้จะแนะนำอะไรดีนะ เออ ว่าจะฟาร์มยังไงดี อ่า แล้ววันนี้ผมก็ได้พบหนทางสว่างสักที ว่าเราควรจะฟาร์มอะไรกันสักทีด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 ี ผมจะพูดทำไมหลายทีวะอ่าเข้าเรื่องมาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ผมจะเปิดสคริปต์ให้ดูว่าผมจะฟาร์มอะไรนะ อ่า ใครสนใจก็แคปหน้าจอนี้ไว้เลยนะ เออ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใน description ด้วย หลังจากที่ดูอ่าคลิป title ที่ผมตัดไว้ให้ตอนต้นคลิปนะ ผมจะบอกว่าผมจะมาฟาร์มอ่า logbook กัน เออ ผมจะมาแนะนำการฟาร์ม logbook กันนะ เออ โอเค เราจะฟาร์ม logbook อ่า Black Scythe ไอเทมเลเวลแปดสิบสาม บวกนะ ต้นทุนในการฟาร์มคือ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ต่อ map แล้วแต่ว่าเราจะซื้อได้ราคาเท่าไหร่ ผมจะซื้อสมุดที่ Discord TFT นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะว่าเป็นยังไง มา เข้า Discord TFT เนี่ยอันซ้ายมือนี้ อ่า เดี๋ยวผมแปะไว้ให้อีกเนาะ Discord TFT ปุ๊บเข้ามาปุ๊บมันจะโหมันจะงงมากเลยมีอะไรเยอะแยะใช่ปะเนี่ยงงมากเลยมีอะไรเยอะแยะวะเออโอเค เราเลื่อนตรงช่องซ้ายมือก่อนนะ เลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาข้างล่าง อ่า มาตรงช่วง มาตรงช่วง มาตรงช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงที่มันเขียนว่า arch อ่า arch name sc bug want to sell นะเอออันนี้จะขายไอเทมเป็นจำนวน bug ก็คือเป็นจำนวน stack เยอะๆเออโอเค หาตรงช่องคำว่า bug expedition ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เลื่อนลงมาเนี่ยจะมีคนขายเต็มเลย เนี่ยเห็นปะ want to sell soft core want to sell soft core อ่าอันนี้เหรียญรีของไอเตีย to gen logbook แปดสิบสาม no split no collapse อะไรเงี้ยสิบเอ็ด size สี่สิบแปด C อ่ะเห็นปะประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ C แล้วแต่เจ้าไหนว่าจะขายเท่าไหร่อะไรไง เออ เนี่ยเราก็พยายามหา logbook นี่แปดสิบสาม no split no collapse นะห้ามติด collapse นะ ไม่งั้นมาทำ map ต่อไม่ได้ แล้วก็พยายามหาที่มันเป็นว่าอ่า black site เนี่ยราคาก็เท่านี้เท่านี้อ่ะแล้วแต่เขาขายเลย เขามีกี่อันก็ว่าไปอ่าสมมติคนนี้นะ กดนี่ไป แล้วกดซิปไป สักอย่างหนึ่งซิปอะไรก็ได้อ่ะแต่ผมมีคนที่ผมเคยซื้อขายไปแล้วตรงนี้ อืม เนี่ยเห็นปะผมก็ซิปไปมะซิปไปว่า need black site or เนี่ยเขาจะให้ N I G N มาแล้วเราก็คุยตกลงกับเขาว่าต้องการเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเออนะ ราคาเขาจะบอกไว้เมื่อกี้เลยใน TFT เคไม่ยากตกลงกันเขาก็จะขายมาให้เรา เออ แล้วก็ตอนซื้อขายเช็คให้ดีๆนะ เช็ค item level ด้วย เช็คว่ามี black site ไหมอะไรเงี้ยเนาะเออ นั่นแหละ เราจะฟาร์มหาเหรียญ Exotic Coinage อ่าอ่านถูกไหม เพื่อหมุนหาไอเทมในเกมอ่าโอเค เหรียญก็คือเหรียญ อันนี้ อันนี้นะ แต่ผมใช้ไปหมดละ ใช้รีไปหมดละ เหรียญอันเนี้ยที่เอาไว้รีของ ทู Gen เนี่ยนะ ทู Gen อยู่ตรงนี้นะ Hackle for item เนี่ย เหรียญนี้ อ่า โอเค เนาะ เราฟาร์มหาเหรียญนี้แล้วก็ฟาร์มหาแต้มที่เพื่อเพื่อเอามารีตรงนี้ด้วย อ่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงต่อ ไอเทมที่ผมจะเน้นนะก็คือพวก Exalt Chaos Stack Deck Fuse Regret อ่า แล้วก็ไอเทมแพงๆอย่างอื่นด้วย เดี๋ยวในคลิปน่าจะมีเนาะ เออ มีปะวะ นี่ผมอัดก่อน ไม่ได้ไม่ได้ตัด ต่อมาก็คือไอเทมพวกอ่า Scouring Alchemy BlessOrb เนี่ย เราต้องหมุนเก็บไว้ด้วยนะซื้อเก็บไว้ด้วยพูดผิดเออ เพราะว่าเราจะเอาไว้หมุน map ไง หมุนสมุดไง เออเนี่ยอันนี้สามสามอันนี้สำคัญอยู่ เออสำคัญยังไงเดี๋ยวไปดูต่อ อ่า วิธีดูสมุดนะ เน้น mod ที่มันเขียนว่า increase quantity of i อ่า artifact drop by monster อ่า อย่างนี้ปึ๊บ เนี่ยสมุดอย่างนี้เนาะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ logbook แปดสิบสาม ที่เป็นรูปเคียวเห็นไหม ที่มันบรรทัดที่บอกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ increase quantity of artifact drop by monster เนี่ยเน้นที่ตรงนี้นะ เออ เล่มไหนมีก็จะรู้สึกว่าเออ มัน มันคุ้มหน่อย บางเล่มก็ไม่มีนะ เออเพราะเราซื้อมาเป็นแบบสุ่มอะไรเงี้ย เออ ก็ดูเอา วิธี roll สมุดก็คือหมุนสมุดนั่นแหละนะ เดี๋ยวผมทำให้ดู สมุดใช่ไหม เราเข้าเข้าไปในช่องนี้ เออ เราจะ roll สมุดก็คือเราจะ อ่าใช้ Alchemy คืออันนี้กับ Scouring ในการหมุน หมุนข้างบนอะ item quantity อะเออ เห็นปะบรรทัดบนสุดเลย สักประมาณ เจ็ดสิบ ก็ได้ ในนี้มัน ห้าสิบห้า อยู่เนาะเราก็หมุนไป สัก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด อืม พอได้ อ่า โอเค พอได้ อ่า ทีนี้ เจ็ดสิบแปด ใช่ไหม แล้วเราก็มาหมุน roll กด alternate ค้างนะ หมุน roll ตรง อ่า บรรทัดที่มันเป็นล่างจากรูปเคียวอะ่ะ เห็นปะสิบถึงสี่สิบ แล้วก็ สิบถึงสี่สิบ เหมือนกัน เห็นปะเออ เราจะเน้น increase quantity สักประมาณ สามสิบ กว่าขึ้น ใช้ใช้ Bless Orb ในการหมุนนะ ยี่สิบหก สิบแปด สามเจ็ด สามห้า อันนี้โอเคละนี่ใช้ได้ละ อ่า สุดท้ายพอได้อย่างนี้ปุ๊บ เช็ค mod ข้างล่างเห็นไหมที่มันเขียนว่า player cannot inflict exposure อะไรเงี้ย เช็ค mod ทั้งหลายว่า mod ไหนที่เราลงไม่ได้มั่ง ก็อย่าไปลงเนาะ โอเค อันนี้ผมลงได้ ผมจะเก็บไว้ อ่า เก็บไว้ลง อ่า โอเค อันนี้คือการหมุน roll สมุดนะ ก็จะประมาณนี้ ต่อมาก็คือวิธีการลากระเบิดเนาะ มา เดี๋ยวผมจะลากให้ดูหนึ่ง map เนาะว่ามันจะอะไรยังไง อ่า เราจะเน้นตามที่ผมเขียนไว้นะ ก็คือเน้นไปที่ increase quantity of artifact drop by monster increase pack size อะไรเงี้ย เออ แล้วก็เน้นลากทุยเน้นลากไปที่เสาหัวกะโหลกเพิ่มจำนวนมอนเนาะ แล้วก็ตอนลากเราต้องเช็ค mod ด้วยนะว่าเราทำ damage ไว้ได้เลยนะ เออ แม่ไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยเราหมุนเราตาลากเราโอ้โหแม่งเจ๊ง ตีไม่ได้ เออลองมาบ่นว่าแบบทำไมพี่ผมตีไม่ได้ครับ ผมตีมอนไม่เข้าเลยครับ อย่างนี้ไม่เอานะ โอเค อ่ะไปไปดูกัน นี่เปิดที่ตัวนี้ อ่าแดนิกปุ๊บเข้าไปแล้วเลือกเลือกโซนให้ถูกนะ นี่กดไปเลย Open เฮ้ย จะบอกว่าบางทีถ้าเราโชคดีอ่ะเราจะเจอบอสเห็นปะเนี่ย เป็นรูปหัวกะโหลกใหญ่ๆเนี่ย อ่ะ อันนี้คือโชคดีมากเลยเพราะว่าเราจะได้เหรียญรีเยอะมาก อย่างต่ำก็คือ สิบห้า เหรียญขึ้นอะไรเงี้ย สิบสี่ สิบห้า เหรียญขึ้นอะไรเงี้ย โอเค ทีนี้เราจะมาดูตรง Remnant นะ Remnant ตรงเนี้ยเราต้องเช็คนะ ต้องเดินต้องเดินเช็คก่อนนะว่า อ่า ทั้ง map อ่ะมันเป็นยังไงเนาะ จะหาที่ผมบอกเนาะ increase quantity of artifact โอเค อย่าเพิ่งรีบวางนะ อย่าเพิ่งรีบวาง ก็เช็คเดินเช็คไปก่อนว่า Remnant มันอยู่ตรงไหนมั่ง จุดไหนอะไรเงี้ย เออ จะได้วางแผนในการวางถูก อ่า อันนี้อาจใช้เวลานิดนึงนะ ต้องมาเล็งว่าเราจะวางไปถึงจุดไหนนะ เออ นี่ก็ pack size แต่อันนี้ผมวางไม่ได้ เพราะว่ามันมันมันมอน cannot be ignite บิวผมมันเป็น ignite ไง โอเค อันนี้ก็ปล่อยไป โอเค เช็ค เจอไหม ไม่เจอ อ่า เช็คให้หมดนะ เช็คให้หมดก่อน ใช้เวลาหน่อย แต่คุ้มค่าปึ๊บ มีไหม ข้างๆนี่มีไหม ไม่มี เอาเรามาดูโซนบอสดิ อ่ Essence Reality ไม่มีว่ะ ไม่มีไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีจากบอสแล้ว เราได้จากบอสแล้วแล้วก็พออุ่นใจหน่อย ผมคิดว่าผมจะลากจากเอ่อเมื่อตอนซ้ายฝั่งซ้ายเมื่อกี้เห็นป่ะที่เราเดินไปฝั่งนี้มันมี pack size อยู่ ผมจะลากจากฝั่งซ้ายแล้วอ้อมขึ้นข้างบนนะ แล้วก็วกมาจบที่บอสสุดท้ายเลย โอเคแต่ลองลองมาวางดูนะ ถ้าไม่มีอย่างเงี้ยเราต้องเน้นที่หัวกะโหลก ผมไม่รู้ว่าอ๋อระยะกว้างอยู่ โอเคปึ๊บ อ่ะเน้นหัวกะโหลกไปก่อน แล้วออกมาทางซ้าย เน้นหัวกะโหลกนะจำนวนมอนปึ๊บ อ่า pack size ถึงไหมยังไม่ถึง โอเค นี่ pack size อ่าได้ได้หนึ่ง pack size แล้วเราก็ลากมา Splinter Legion อ่านี่ pack size อีกอันหนึ่ง อันนี้มันวงกว้างอยู่ เราสามารถลากได้ค่อนข้างไกลคิดว่า อืม ส่วนไออ่า พวกเสาพวกเนี้ยที่มันเป็นสัญลักษณ์เจมสัญลักษณ์อะไรเงี้ย ไม่ต้องไปสนใจมันมากสำหรับผมนะ ผมจะเน้นไอเหรียญอะไปรีหาของ เออ แต่ถ้าผ่านมันผ่านนะ มันผ่านฉลับฉลับได้ก็วางวางไป ไม่ได้เสียหาย อันนี้ Immune Chaos Damage ผมทำทำ damage ไม่ได้ ก็ไม่ต้องวาง เฮ้ยเดี๋ยวปึ๊บไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้วางให้ดีไม่งั้นโดนอีก แต่ตอนเราก่อนเราจะก่อนเราจะไอกดระเบิดอ่ะ มันจะขึ้นตรงนี้อยู่แล้วว่าเราเราได้ mod อะไรมามั่งอะไรเงี้ย ก็เช็คก่อนเนาะเช็คก่อนปึ๊บจะถึงบอสปะวะเจ็ดอันไม่น่าจะถึงอยู่นะอ่าโอเค ถึงไหมหัวกะโหลกติดไหมอ่าโอเค ต้องค่อยๆขยับนิดนึงนะอ่าโอเค เดี๋ยวมาจุ่มตรงบอส จุ่มตรงบอสอ่าจุ่มตรงบอส แล้วก็ stack deck เหรออืมเอาตรงนี้หน่อยนึงนี่วางไปแล้วนี่หว่าปุ๊บ แล้วก็อ้อมมาข้างล่างเหลืออีกสาม currency โอเค จบที่ตรงนี้ อ่า ได้อีกนิดนึงตรงนี้ อ่า โอเค ประมาณนี้ แล้วก็เรามาเตรียมตัวระเบิดกันตรงนี้นะ เช็ค mod ก่อนนะ โอเค ไม่มี Immune Chaos ไม่มี Immune ไฟ แล้วก็ อ่า ที่เหลือก็นั่นแหละดูเอาเนาะไปลองดูกัน โอ้ย คือผมกดอัดไปด้วยแล้วกดเล่นไปด้วยมันแหลกว่ะ
On fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not
อ่ะ มา ไม่ได้จริง ถ้าใช้โปรแกรมมันนั้นอัด ผมเล่นไม่ได้เลย โอเค เป็นเหตุผลที่ไม่ได้มา stream เลยอ่ะ อ่า ทีนี้เราก็ เราก็นี้นะ ไล่เก็บของใช่ปะเออ ปั๊บ เก็บไป เก็บไป ผมจะใช้ฟิลเตอร์เป็น อ่า Never Sink ระดับสี่นะ เออ ระดับสี่ปึ๊บ
When I was just a boy, Christmas
นะเมื่อกี้ตายไปหลายรอบ แต่ตอนเล่นคนเดียวอ่ะที่ไม่ที่ไม่ได้อัดคลิปอะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยตายนะ เออ
I couldn't sleep late at night,
ผมรู้สึกผมมันหน่วงมากเลยว่ะ
for Santa
กระตุกกระตุก
lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young
ก็เก็บไป เก็บไป เก็บไปรวบรวมแล้วก็เดี๋ยวไปขายอะไรอย่างงี้ เหลือข้างนอกอีกหน่อยหนึ่งปึ๊บ อันนี้หกรู คิวยี่สิบโอเค อ่า เก็บตามฟิลเตอร์เลย น่าจะหมดละ โอเค หมดละไปะออกกัน เราเล่น softcore เนาะ ตายไม่เป็นไร ช่างมัน อ่ะ ทีนี้เรามาเช็คกัน อ่า ขายนี้เป็นหกรูเอ้ย เป็น อ่า เจเวลแล้วกัน อันนี้ขายเป็น จี ซี พี ว้าหมดยัง เออ โอเค อ่า นี่คือหนึ่ง map เมื่อกี้นะที่เราลงไปเนี่ย เราจะได้เหรียญมาสิบเจ็ดเหรียญ เออ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจอบอสไหมหรือไม่เจออะไรเงี้ยเนาะ เออ นั่นแหละ โอเค เก็บ อ่าผมยังไม่ให้ไม่ได้ดูนี่ใช่ไหม ที่ผมฟาร์มเมื่อวาน ผมนั่งฟาร์มเมื่อวานก็เกือบเกือบทั้งวันนะ ประมาณสามสิบ map อะไรเงี้ย นี่ซื้ออะไรอ่ะ ลองเอา offer สาม C ไปก่อนนะ อ่าโอเค currency เห็นไหม stack deck เยอะมาก เก็บ map ไป อ่าอันนี้ใส่ไว้นี่ก่อน โอเค อันนี้เหรียญก็เก็บไปเลยปุ๊บมันจะเข้าตรงนี้นะ อ่าโอเค มาดู เมื่อวานผมนั่งฟาร์มอ่ะได้ประมาณสัก สามสิบกว่ากว่าใช่ประมาณสามสิบสามสิบกว่ากว่า อืม นี่คือหักราคาสมุดแล้วนะเออกำไรอะไรเงี้ย อ่าผมจะมีเชื่อมเยอะมาก เอาไว้ขายเนาะแล้วจะมี stack deck เอาไว้ขายเออแล้วก็จะมีเนี่ย regret เนี่ยขายดี อันนี้ขายดีอันนี้อ่าอันนี้ขายดีอันนี้ขายดี ที่เหลือ หมุนหา C เจอก็เยอะอยู่เออ อี เอ็กซ์ ก็เจอบ่อยอยู่เหมือนในคลิป ตอน title เลยอ่า ทีนี้เราจะมาหมุนหมุนให้ดูกันนะเมื่อกี้เรามีสิบเจ็ดอันใช่ไหมโอเค ปึ๊บ กดรีไปเลยอ่าอันนี้โอ้ยนี่ของดีเก็บเลย แต้มเรามีเยอะแต้มเรามีเยอะแต่แต้มข้างล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะต้อง เก็บไว้ซื้อไอเทมที่มันเป็นไอเทมแบบสูงๆอ่ะ สูงๆคืออะไรวะไอเทมแพงๆอ่ะเออพวก C เอ้ยทุย พวก อี เอ็กซ์ อ่ะ อี เอ็กซ์ map ต่างๆที่แบบแพงๆเลยเดี๋ยวรอดูมันจะออกมาไหมตอนที่เราหมุนตอนนี้นะ โอเคเก็บปึ๊บที่เหลือไม่จำเป็นต้องซื้อหมดนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปขายหมดอะไรเงี้ยเออไอ้นี่ห้าอันโอเคไป อ่า ก็ดูนะว่าเราขาดอันไหน ขาด Alchemy ก็ซื้อ Alchemy อะไรเงี้ย อันนี้ Elder ไม่แพง อ่าไอ้ Stack Deck Alteration ผมว่ามันใช้ เขาเรียกว่าอะไรมันขายไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่มันใช้เยอะ กว่าจะขายได้ X หนึ่งอ่ะ นี่เน้นพวกนี้ดีกว่า อ่านี่ Scouring เอาไว้อ่าหมุน map ดี วาย ได้อยู่อันนี้ ปึ๊บ อ่า Binding of ดู gem ด้วยนะเผื่อบางทีมี gem แบบแพงๆอะไรเงี้ย ของแพงๆจะอยู่แถบข้างบนอะไรเงี้ยเออปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าอัลบรานี่ไง Exalt แฮเศษ X ไม้ง่ายเลย ฟอสซิลเมื่อกี้ผมเอาไว้ค้าของผมก็เลยซื้อเนาะ Ambush กล่องก็ได้อยู่ ห้า ซี มาแล้ว เชื่อม Alchemy C มา นี่มา ต้องดูด้วยนะว่ามันใช้แต้มอะไร ถ้ามันใช้แต้มสองแถบล่างเนี่ย กดต่อรองมันก็ดีนะ ถ้าอันบนอะเรามีเยอะอยู่แล้วเห็นปะเป็นหลักหมื่นเลย ก็กดกดไปจะได้ไวๆอะไรเงี้ย อ่า นี่ Bless Orb สำคัญ ได้ใช้ นี่ก็ได้ใช้ Scouring แปดห้า Chaos อ่ะซื้อไว้ก่อน วันนี้ก็มี Cutter Jewel แบบ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า มาให้เราซื้อเนาะ Cleave ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ มีราคาไหมก็เช็คราคาก่อนหนึ่ง C ไป เฮ้ย นี่ไง นี่มีราคาว่าแบบเนี้ย สิบแปด C เออ แบบนี้ สิบแปด C ซื้อเลย สิบแปด C ผมบอกว่า สิบแปด C กับแต้มเนี่ย อืม เดี๋ยวขอดูก่อน สิบแปด C ผมมันใช้ร้อยยี่สิบสองอะคือตอนนี้ผมมีแต้มอันนี้น้อยไง ถ้าผมมีเยอะผมก็คงคงซื้ออะ ผมเก็บไว้เผื่อ อี เอ็กซ์ มันออกมาดีกว่า เออเนาะเพราะเหลืออีกสี่ครั้ง เอ้ย เดี๋ยวเหลืออีกสี่ครั้งนี่หว่า เออ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะว่าอยากซื้อไหมอะไรอะไรยังไงอะไรเงี้ยเออ แต่ผมว่าผมผ่านก่อน เผื่อมันออกของแพงกว่านี้ จะได้มีแต้มใช่ไหม อ่า โอเค ปึ๊บ Expedition ก็มีราคาอยู่ อันนี้โหอันนี้ก็ใช้นี้ เนี่ยเชื่อมบอกบ่อย เชื่อมบอกบ่อยมาก อ่าโอเค จริงๆควรจะกดต่อราคานะ แต่ผมขี้เกียจกดให้ดู Regret Regret อ่า หมด ครั้งสุดท้ายไม่มาครับ ไม่มาโชว์เขาหน่อย ตอนกดสดๆ อ่า โอเค โอเค หมด นะ ก็ประมาณนี้ที่ได้นะ จากเมื่อกี้สิบ สิบกว่าครั้ง โอเค ผมก็เก็บอันนี้ไปแหมร้อยสี่สิบอัน มันก็จะเข้าช่องที่ผมเก็บไว้ อ่า เราก็ทำอย่างนี้วนไป ทำอย่างนี้วนไป แล้วก็ขาย ขาย อันนี้ เนี่ย ออกง่ายมาก ฟิวก็ ออกง่ายอยู่ อ่ะ อาบน้ำแป๊บ <laughs> โอเค แล้วก็นี่ regret อะไรเงี้ย เออ พวกเนี้ย เห็นปะผมไม่ไม่จำเป็นต้องไปลงฟาร์มใน map เลย ผมก็ฟาร์มในเนี้ยซื้อมาฟาร์ม แต่คือเราต้องลงทุนอะลงทุนแล้วก็ทำ map แล้วก็วนอย่างนี้ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่ผมคิดว่า มันฟาร์มแล้วมันเห็นผลไวอยู่นะ เออ เพราะว่า Beyond Nemesis มันหายไปแล้วไง ก็เลยต้องมาทำอย่างนี้แทนอะไรเงี้ย เออ พูดมาก็น่าจะประมาณนี้ น่าจะแบบยืดยาวพอสมควรแล้ว เดี๋ยวก็ทุกคนก็ลองไป ลองไปทำตามที่ผมบอกแล้วก็ฟาร์มดูแล้วกันนะว่าเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยเออแต่ผมคิดว่าผมอ่ะผมนั่งทดลองมาหลายหลายอย่างละ ตั้งแต่เปิดลีกมาจนถึงตอนเนี้ยเออผมว่าอันเนี้ยสำหรับผมนะมัน work ที่สุดละมันเห็นผลไง เมื่อวานผมนั่งฟาร์มแล้วมันเห็นผลไงใช่ไหมเออแต่ก็อาจจะต้องแบบทำบิวที่แบบสามารถฟาร์มได้หน่อยถึงจะไปฟาร์มได้อะไรเงี้ยหรือไม่ก็ถ้าใครอยากจะเริ่มต้นฟาร์มอ่ะแนะนำให้ อ่าฟาร์มสักแบบเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆมีทุนก็ค่อยๆอัพอ่าอัปเกรดบิวแล้วก็ค่อยๆเพิ่มจนถึงแปดสิบสามอะไรเงี้ยก็ได้เนาะเออว่าถ้าฟาร์มฟาร์มแปดสิบสามเนี้ยบางทีไอเทมบางชิ้นตกมา อ่าไอเทมเลเวลแปดสิบสามขึ้นไปเดี๋ยวมันก็จะขายได้ราคาอยู่อะไรเงี้ยเออ แล้วก็ใน map เราฟาร์มอ่ะมันก็มีโอกาสตก อี เอ็กซ์ ตกของแพงๆอยู่อะไรเงี้ยเนาะเหมือนในคลิปอืมนั่นแหละรวยนะเว้ยเออรวยแต่อย่าลืมนะตอนตอน ตอนกดลงในเนี้ยไปฟาร์มอ่ะอย่าลืมเช็ค mod นะเว้ยจริงอย่าลืมเช็ค mod ก่อนไม่งั้นเจ๊งเนี่ยตีไม่ได้เจ๊งเออเนาะ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะไปฟาร์มกันนะ จะได้รวยๆกันนะทุกคนจะได้รวยๆกันอะไรเงี้ยเออ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับไปละทุกคนสวัสดีครับ